อภิรดีโพสต์รูปภาพพร้อมหน้าพร้อมตาสามีต๊อดเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานพอสมควรสำหรับแก้วอภิรดีภูวตานนท์ต้องบอกเลยว่าตอนนี้หัวใจของแก้วนั้นกำลังเบ่งบานเป็นสีชมพูเพราะกำลังคบหาดูใจอยู่กับเสธต๊อดพลตรีวินัยสุวารีซึ่งทั้งคู่ได้จดทะเบียนกันไปเมื่อปี 2556 ต้องบอกเลยว่าแก้วอภิรดีและเสธต๊อดมักจะหมั่นเติมความหวานกันอยู่บ่อยๆหากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของแก้วอภิรดีอยู่ต้องบอกเลยว่ามักจะเห็นว่าทั้งคู่มักลงภาพสวีทกันอยู่บ่อยครั้งล่าสุดทางด้านแก้วอภิรดีโพสต์รูปภาพพร้อมหน้าพร้อมตาสามีเสธต๊อดและลูกๆทั้ง3คนโดยเป็นการรวมตัวกันในวันเกิดของทางด้านแก้วอภิรดีโดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์รูปภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันโดยระบุข้อความเอาไว้ว่า 23 กันยายน 2022 เป็นวันเกิดของฉัน